เป็นซีรีส์มาจากญี่ปุ่นครับ เป็นซีรีส์รีเมคครับก็เป็นรักประมาณรักสี่เศร้ามาครับ
ครับ
ระหว่างคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็อยากให้ไปติดตามมาก
สี่เลยเหรอ
เพราะว่าเนื้อเรื่องสนุกมาก ก็เป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับว่าเขียนชื่อบนยางลบครับ แล้วถ้าใช้ยางลบหมดเนี่ย
อืม
ก็คือจะสมหวังในความรัก
ใช
ประมาณลุ้นกัน่ว่าผมกับเจมีไนน์หรือว่าผมกับป่านหรือว่าผมกับโชกุนหรือเจมีไนน์กับโชกุนหรือว่าเจมีไนน์กับป่านเนี่ยจะอ่าสมหวังในความรักหรือเปล่า
มาจากอนิเมะหรือเปล่าคะ
อ่ามาจากซีรีส์ครับ
ไม่ครับเป็นซีรีส์ครับ
ญี่ปุ่น
เป็นหนังสือ
ทำการบ้านยังไงบ้างคะพอ
เป็นรีเมคด้วย
อ่าทำการบ้านยังไงอะครับก็
ตอนนี้ก็มีเรียน acting กันครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็จะมีไปเรียน acting ทุกคนเลยทุกคนในซีรีส์เรียน acting กันอยู่ครับแล้วก็
ไล่ใกล้เปิดกล้องแล้ว
เออ ใช่ใกล้เปิดกล้องแล้วแล้วด้วยความที่ character ค่อนข้างจะคล้ายกับเอ่อเรื่องก่อนที่ผมเล่นก็ต้องทำยังไงให้มันแตกต่างกันนิดนึงครับก็มีการ work ตรงนี้ด้วยก็เป็นการบ้านของผมเองครับ
โอ้มีหน้าวันนี้เจมีไนน์หน้าเหมือนญี่ปุ่นมากเลยทรงผมทรงผมด้วย
อ่า
รอ
โฟร์ทรู้สึกไหมโฟร์ทรู้สึกไหม
เดี๋ยวนะ
รู้สึกว่าเขาเหมือนญี่ปุ่นไหม
อ่า
นิปปอนบอย
เหมือน
เออ
ได้ครับได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
เหรอ
เหมือนเหมือนเหมือน
เออเออ
อ่ะเรื่องนี้จริงๆสำหรับพวกคุณเองมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันต้องปรับจูนอะไรกันอีกไหมในเรื่องของเคมีอะไรต่าง
ไม่ต้องชูนนะครับไม่ต้องจูนเลยนะ
อืมไม่ต้อง
ใช่ครับมาเออคนเคยๆครับ
เออคนเคยเคมีเราดีอยู่แล้วไง
ๆ ใช้คำพูดดีเลยเหรอ
เอ อเรียกว่าอะไรเราไม่เรียกว่าเคมีแล้วกันเรียกว่าเอ่อความรักที่เรามีให้กันมันธรรมชาติครับเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปงานแต่งด้วยนะครับผมเลยแต่งกันแล้ว
เอ้ ยไปงานแต่ง
เออ
มันจะจิ้นนะ
แต่งเลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวแต่งกันเลยเอาอายุสิบเจ็ดแต่งได้แล้วเดี๋ยวยินยอมครับ
ฮะสิบเจ็ดใครสิบเจ็ด
ใครสิบเจ็ด
ไม่อายุ
เพิ่งสิบเก้าเองนะ
อายุเกินสิบเจ็ดไงแต่งงาน
อ๋อ
ได้เดี๋ยวให้พ่อแม่
โหเขาเรียนกฎหมายมาเป็นไงล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้พ่อแม่เรา
เออเออ
เราจะข้ามฮาโลวีนไปวาเลนไทน์เลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
เรื่องนี้มันจะมีความจิ้นความฟินเยอะไหมคะ
อ่ามีไหมก็ต้องมีไม่ไม่
เออมันมันต้องมี <laughs> มันอยู่ในซีรีส์มันก็ต้องมีแหละใช่แต่ว่าเออก็จะมีมีเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออก็ ใช่ เป็นเวไหนดีกว่าใช่เออ
เป็น way ไหนเพราะว่า way ที่เราเล่นในแฟนผมแมวทางก็เยอะแล้ว
ใช่
ความหวานก็เสิร์ฟไปเยอะแล้วแต่ว่าอันนี้จะมาใน way ที่แตกต่างอ่า
อาจจะมีขมอาจจะขมแบบว่าขมมากก็มีครับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดู
หลายรสชาติครับ
ตอน
ต่างครับต่างเพราะว่าประเพณีประเพณีใน
ประเพณี
<laughs> เพราะว่าประเพณีที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยความเป็นเรียกว่า culture ของแต่ละประเทศก็คนละอย่างกันต้องต้องเอามา apply ให้มันเป็นเมืองไทยมากขึ้น
แสดงว่าได้ย้อนกลับไปดู
ดูครับดูครับดูกันหมดเลยครับนักแสดงโหกดดันครับกลัวทำ
ดูครับดูดู อืม เขาเขาเล่นดีไว้มาก
ใช่เขาเล่นดีมากครับสองอ่าตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครทุกตัวเลยอะไรเงี้ยก็พยายามจะทำให้ดีอ่าเท่าเขาไม่ได้ก็ดีอะไรเงี้ยครับใช่
มีความกังวลอะไรเป็น ณตอนนี้ไหมคะ
กังวลครับ
ความกดดันที่แบบว่าเขาเป็นรีเมค
กังวลเรื่องที่ความเป็นซีรีส์ที่รีเมคเอ่อทุกคนจะมีภาพจำของเอ่อของซีรีส์ก่อนแบบอันแรกมา original อยู่แล้ว แล้วมาดูเราแบบบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะความเห็นแตกต่างกันไป ใช่
อ่ะวันเกิดวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
วันเกิดพรุ่งนี้ครับ
นายบอกว่าให้ถามโฟร์ท
ให้ถามโฟร์ทเอง
วันเกิดเขาพรุ่งนี้
บอกแล้วแหละเขาให้เอ่อเสื้อครับเสื้อเสื้อสเวตเตอร์ครับนาฬิกา
สองชิ้น
สองชิ้นสองชิ้น
อันนี้บอกเขาเองหรือเปล่าว่าแบบเอออยาก
เอออยากได้อันนี้
ใช่ครับบอกว่าอยากได้นาฬิกา แต่อยากได้แบบว่าโรเล็ก
อืม
มันไหมมันไหม
เป็นไง
มันไหมเฉียดไหม
เป็นไง ไม่มีตังค์อ่ะดิ
แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเขาให้บอกว่าผมผมที่จริงไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้หรอก
แต่เขาบอกคนรักกันห้ามให้นาฬิกา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาจะมีเวลาจะไม่มีเวลาให้กันจะ
ทำไมไม่มีอ่ะก็เวลาก็มีเยอะเลยเพราะว่าให้นาฬิกาไง
หรือว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วเลยไม่ต้องให้
ใช่
เออ
โอเคเดี๋ยวเอานาฬิกาไปเผาทิ้งก่อน
อืมก็ดีเหมือนกันอะไรอ่ะ
เออ
ถือว่าเป็นของมูลค่าทางใจเรา
ใช่ครับมูลค่าทางใจ
แต่ happy ไหมคะที่ได้
happy ครับเขาให้อะไรผมก็ดีใจหมดแหละ
วันเกิดเขานี่ต้องแบบหนักกว่าที่เขาให้เราไหม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้อ
โอ้โหปีหน้าเนี่ย
ซื้อข้าวสารกับอ่า
เขาให้อะไรผมก็
สังฆทาน
happy หมดครับ
เขาสั่งกัน happy เหรอ
อืมครับ
อย่างเจมบอกว่ามันเหมาะกับโฟร์ทโฟร์ทจะมีโอกาสแบบใส่ให้แฟนๆได้เห็น
ได้เดี๋ยวมีโอกาสใส่ให้ดูแน่นอนครับ
อ่ะฝากค่ะ
ฝากหน่อย
ซีรีส์ของเรา
ฝากซีรีส์ของเราครับครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up ด้วยนะครับ ก็ฝากเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็มีนักแสดงหน้าใหม่อีกสองคนครับ ก็ไฟแรงมากๆครับ
ครับโชกุนกับป่านครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับผม
โอเคครับขอบคุณครับเจมีไนน์โฟร์ท